LIVE สดๆเลย พาเข้าเบิ่งด้านในเนาะว่ามีหยังแหน่ อันนี้ก็ทางขึ้นเนาะ <coughs> อันนี้ก็ด้านหน้าของหอพิพิธภัณฑ์ ว้าว งามแฮงเนาะ นี่เลยก็สิแบ่งเป็นหลายมุมเนาะ FC ท่านใดที่บ่ทันได้มาก็ให้มาเบิ่งเด้อเนาะ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งคร่าวๆก่อนว่ามีโซนใดแด่ เดี๋ยวจั่งสิฝากกระเป๋าก่อนเนาะจึงเข้าไป เพราะว่าค่อนข้างหนัก อันนี้ก็ฆ้องใหญ่ท่านผู้ชมเนี่ย โคตรใหญ่เลยเนาะ อันนี้ก็แผนผังจัดแสดงเนาะว่าชั้น 1ชั้น 2มีหยังแหน่เนาะ ก็สิมีหลายห้อง อันนี้ก็ main hall เลยท่านผู้ชม โอ้ ถือว่ามีตั้งว่า 12เนาะ 12 จุดเนาะ สบายดีทุกคนเนาะ สัญญาณดีบ่เนาะ อันนี้คือโซนแรก โซนเข้ามาเพิ่นฮ้องว่าน่าจะเป็นโซน เขาฮ้องว่าเขาพระสุเมรุจำลองเนาะ โอ้ย งามแฮงเนาะท่านผู้ชมเนาะ งามหลาย ว้าวเนาะ สุดอลังการเนาะ ซึ่งมันจะแบ่งเป็น 12 โซน เห็นบ่เนาะ โซนนั้น แต่ว่านะ แล้วก็โซนด้านลุ่ม โซนด้านข้าง ก็สิพาทุกคนเลาะเบิ่งโดยรวมก่อนเนาะ ก็สิเป็นรูปแกะสลักไม้เนาะ เป็นไม้ที่ว่ามีคุณค่าเลย ก็สิมีคนมาถ่ายหอกถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะเต็มหมดเลย ซึ่งเจ้าหลาก็สิถ่ายคือกัน แต่ตอนนี้พาทุกคนเลาะเบิ่งโดยรวมก่อนเนาะ โดยสบายดี โดย โอ้บ่า